สวัสดีครับ
ไฮ
วันนี้เรากำลังจะไปไปไหน
บุรีรัมย์
ไปทำอะไร
ไม่บอก
โอเคตอนนี้ปึ๊บอันนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่บุรีรัมย์แล้วนะครับซูมไปปึ๊บดี ด้านรอบด้านรอบ
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะ
แต่ ที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นงาน ที่เรียกได้ว่า Exclusive สุดๆเลย ซึ่งเรียกได้ว่า เขาเรียกส่งท้ายปีเป็นทริปที่ถือว่า
เป็นของขวัญส่งท้ายปี
ใช่เป็นของขวัญส่งท้ายปีมาก เอ่อ ที่เราจะไปตอนนี้นะครับเราก็จะไปที่โรงแรมก่อนนะครับแล้วเราก็จะ ไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะครับแล้วก็
งานจริงๆอ่ะวันพรุ่งนี้
อ่าใช่งานจริงๆวันพรุ่งนี้
แต่วันนี้เราเดินทางไปล่วงหน้า
ใช่วันนี้เราเดินทางไปล่วงหน้านะครับก็ คุณเอ๋ยเป็นคนขับรถนะครับส่วนผมก็ อ่ะ
อืม
ชิลเลย ชิลมาก
โอเค
ก็ อันนี้เราอยู่ ที่ไหนวะ เขาเรียก
เราอยู่ที่โคราชอยู่เลยกำลังเดินทางมา
เส้นเส้นอะไรนี่แหละจำไม่ได้เนี่ย
เส้นโคราชบุรีรัมย์ไง
เออเส้น ทางไปบุรีรัมย์นะครับ
สามศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดหกศูนย์แปด
สองสองหก สองสองหก
เออสองสองหก
เออ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปที่โรงแรมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าที่โรงแรมเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้ว นี่ดูโรงแรมสวยมากเลย
เรากำลังทำอะไร
เรากำลัง สติ๊กเกอร์ อีเดมิสึ
ตรงสวย
อยู่ที่โรงแรมนะทุกคนนี่จะไปเห็นรถหลายคันมาก ครับแฟนดูรถ
อืม
อันนี้ Civic เอฟ ซี แล้วก็จะมีฝั่งฝั่งขวา ที่ โอเค ส่วนใหญ่ก็คนที่ได้มานะ เอาเฉลยเลยแล้วกัน เราพรุ่งนี้ Exclusive เราจะไปซิ่งสนามช้างกัน โอเคก็ ตื่นเต้น <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้โรงแรมเขาดีมากนะโรงแรมเขาสวยมากมีสระว่ายน้ำนู้นด้วย อันนี้ก็เหมือนเฉพาะลูกค้าเลยแหละพูดง่ายๆเฉพาะลูกค้า Idemitsu เลย นะครับเดี๋ยวตอนเย็น หกโมงเราจะไปกินข้าวกัน
เอา
นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ร้านว่ามีอะไรบ้าง โอเคไป
Two thousand years later.
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Hot Lap นะครับ ก็จะจับฉลากหาคนที่จะได้นั่งรถไปกับนักแข่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเองก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เสียดายมาก อยากมีประสบการณ์สักครั้งในชีวิตนะครับ ในการนั่งในสนามช้างโดยนักแข่งขับนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ Exclusive สุดๆเลยนะครับ ก็วันนี้จะมีตำนานนักแข่งด้วยนะครับ ก็จะมีหลายคนเลย แล้วก็จะมีทีมงานแข่งของ Idemitsu ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ Exclusive สุดๆเลยนะครับ ได้เจอทั้งทีมแข่งได้มารับประทานอาหารด้วย โอ้โห บอกเลยว่าพรุ่งนี้เด็ดกว่านี้แน่นอนนะครับ ในงานกิจกรรม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์เนาะ ก็เหมือนย่าโมบ้านเรานะ ก็โหลมแรงจัง
เป็นใจกลางเมืองบุรีรัมย์เลย
ใช่เป็นใจกลางเมืองบุรีรัมย์เลย เขาเรียกว่าวงเวียน ผมมาที่นี่ผมเรียกวงเวียนตลอดนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร คนบุรีรัมย์ก็เม้นบอกได้นะ
ก็ลองไปอ่านดูสิ
ผมไม่รู้นะ
เดินไปป้าเดินไป
บรมราชานุสรณ์พระสมเด็จพระพุทธยอด ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่สนามช้าง International Circuit นะครับ ก็ตอนนี้ผมจะให้คุณเอ๋ยนะครับ เป็นคนขับรถก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะไม่ขับใน track นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางเป็นขบวนพาเหรดไปที่สนามช้างนะครับ เป็นพาเหรดของ Idemitsu โดยเฉพาะเลยทีเดียว ต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่ารถ Toyota ที่ผมขับอยู่นะครับ เป็น Yaris Active นะครับ บอกเลยว่ารถมันค่อนข้างอืดนะครับ มันเป็นรถ Eco นะครับ แล้วดูแต่ละคนคือมีทั้งรถซิ่ง รถบ้านนะครับ ที่บอกเลยว่าแรงกว่าผมค่อนข้างเยอะมากนะครับ ในการขับสนามช้างเนี่ยมันจะสนุกมากๆเลยนะครับ แต่รถของผมเนี่ยมันมีโหมด power นะครับ มีโหมด power แต่เวลาขับจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ว่าในสนามช้างเนี่ยรถมันจะขับสนุกมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ส่วนยางของรถคันนี้นะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ บอกตามตรงเลยว่าเป็นยางติดรถเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเอาไปขับในสนามแล้วเนี่ยมันจะรีดประสิทธิภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราลงสนามกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพของยางเนี่ยลงไปในสนามสามรอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สนามช้างแล้วนะครับ เรามา พี ที Grand Prix สองพันยี่สิบสี่ พี ที Grand Prix สองพันยี่สิบสี่ ว้าว
อ๋อเขายังไม่เก็บเลย
เขาคงตั้งปีหน้าพอดีอะ
เออเนาะใช่ใช่
ว้าว โอ้โห
ไม่เป็นไรทิ้งห่างก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ต้องเร่งตามเขาขับชิวๆน่าจะได้
เปิดเพลงไอ้นี่ได้ไหม Songbird อะตือดือดือ
เออ
ตือดือดือดือ
เออเออเออ
จำไว้ว่าจำไว้ว่าบนถนนกับในสนามในสนามปลอดภัยกว่าแน่นอน อ่า
นี่สแตนเขาก็ไม่เอาลงนะ
สแตนเขาก็แข่งรายการอื่นนี่ไง
อืม
ต้องลงมาทำ อีกปีหน้า
ผู้บริหารบอกเดี๋ยวค่อยเก็บจ้า
ว้าวเงียบกริบเลยเขาลงไปเขาเขาลงมาแพทริกตอนเช้ากันยังวะ อืม ผมห่วงใยโค้งแรกโค้งสิบสองสุดๆละ ผมในในความคิดผมนะมันเข้ายาก ออก แล้วรถยนต์อ่ะยังเรายังไม่รู้ลายรถได้ไงว่ามันจะ เลี้ยวแบบไหน
เออบอกพี่คันเบอร์สิบก่อน พี่
แลกเบอร์
รอหนูด้วยนะ
แลกเบอร์กันไหม
พี่พี่อยู่หลังหนูก็จริงแต่พี่รอหนูด้วยนะ
พี่แลกเบอร์กับผมไหม นะ
เออ
ตอนนี้เราเข้ามาที่ grandstand แต่เป็น วี ไอ พี ในส่วนของ วี ไอ พี นะทุกคน นี่ ข้างๆก็จะเป็น pit รถแข่งก็จะมี Honda บี โอ มี นี่ รถเยอะแยะมากมาย ว้าวโคตร โคตรเฟี้ยว รถเยอะแยะเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ service ของ B-Quik นะครับ B-Quik เพราะว่า B-Quik เขาเป็นผู้จัด ผู้จัดการแข่งขัน Thailand Super Series ไป
เสียงแบบเสียงไม่เหมือนโมโตจีพี
<laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้อง วี ไอ พี แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ทางผู้บริหาร Idemitsu นะครับ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องตัวใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับ เราก็จะไปลงสนามช้างกันนะครับ หลังจากฟังบรรยายแล้วก็บอกเลยนะครับว่าอยากใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้มากๆเลยนะครับ ก็ไปลองจัดกันดูได้นะทุกคน น้ำมันเครื่องตัวนี้ดีมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับของ จี ที ซี นะครับ แล้วก็ จี ที โฟร์ จี ที ทรี นะครับ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างดุเดือดมากๆเลยนะครับ ทั้ง Mustang Lamborghini แล้วก็ Supra นะครับ มีหลายรุ่นมากนะครับ Audi อาร์ แปด ก็มีนะครับ แล้วก็ Porsche เก้าเก้าสอง นะครับ จี ที สาม ตอนนี้ เป็นการซ้อมรุ่น น่าจะ จี ที สี่ ว่าจะลง มีบอกยันโค้งเลย ตอนนี้ผมก็มานั่งฟังบีฟนะครับในการเข้าโค้งแล้วก็การขับในสนามนะครับว่าควรทำอย่างไรต้องทำแบบไหนในการขับต้องเบรกจุดไหนบ้างนะครับแล้วก็ต้องใช้คันเร่งแบบไหนบ้างนะครับก็ทางบอกเลยว่าตื่นเต้นและ Exclusive สุดๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้
เราจะออกมาทางนี้
จะลง ไปลงสนามแล้ว ไปถ่ายวิดีโอนะครับนี่บรรยากาศรอบๆรถบ้านครับรถบ้าน
ก็เตรียมลงสนามแล้วนะคะ ทุกคนกำลังต่อแถวกันนะคะ
โอ้ ตื่นเต้นมาก
วันนี้เขาก็ให้เอารถบ้านมาลงนะคะ
ไหนไหนรถแม่บ้านนู่นรถแม่บ้านนู่น
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในสนามกัน
ต้องบอกเลยนะครับว่า Toyota Yaris Active เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างสมรรถนะดีใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าเรื่องช่วงล่างเรื่องคันเร่งหรือว่าเรื่องการเบรกนะครับรถค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่ง Toyota คันนี้นะครับยังใช้แข่งใน Toyota Gazoo Racing ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ บ้านๆแล้วก็สามารถเอาไปลงสนามแต่งซิ่งได้ใช้สำหรับแข่งขันได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับด้วยระบบช่วยเหลือต่างๆก็ถือว่ามีให้แบบว่าพอใช้นะครับรถที่ลงสนามในวันนี้ด้วยกันก็จะมีทั้ง Honda เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็มี Yaris Active นะครับแล้วก็จะมี Honda Coupe นะครับเป็นคล้ายๆตัวสามดอนะผมเรียกไม่ถูกผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับก็ มีเยอะแยะเลยนะครับสูงสุดนี่ก็คือ จี ที อาร์ แล้วนะครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า บอกเลยว่า เอามาลงสนามนี่เหมาะมากๆเลยนะครับขับชิวๆเลยนะครับแต่ผมนี่ต้อง เค้นสุดๆนะครับกว่ารถจะเหยียบออกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับการขับสนามช้าง แต่ผมดูแล้วการเข้าลายเนี่ยจะแอบคล้ายๆกับรถ เอ่อบิ๊กไบค์อยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าเป็นสี่ล้อเนี่ยขับยังสนุกขนาดนี้นะครับผมนี่แบบอยากขับสองล้อมากๆเลยนะครับในสนามช้างน่าจะแบบ exclusive กว่านี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมันใจสองล้ออยู่แล้วนะครับ การเข้าโค้งนี้แบบ สุดๆอยากขับมากนะครับในสนามช้าง บอกเลยว่าโค้งสามนี่ลึกพอสมควรนะผมเคยดูแต่ไลฟ์สดนะครับว่า โค้งมันดูเหมือนไม่ลึกนะแต่ความจริงแบบลึกมากแล้วเป็นเนินขึ้นด้วยนะแล้วข้างหน้าก็จะเป็นเนินลง โอ้โหอันนี้ก็แบบ น่ากลัวมากนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคอเกมอยู่แล้วก็พอมีประสบการณ์ในเรื่องการขับในสนามช้างมาบ้างนะครับก็ อาจจะ ขับได้อยู่นิดนึงนะครับไม่ได้ยากมากนะครับแต่โดยรวมก็เป็นสามรอบที่สนุกมากๆนะครับอยากให้มีรอบที่สี่ที่ห้าที่หกไปเลยนะครับแบบขับ free practice ไปเลยนะครับแทบจะแข่งรถแล้วนะครับอีกนิดเดียว บอกเลยว่าค่อนข้างสนุกมากๆนะครับต้องขอบคุณทาง Idemitsu ด้วยนะครับ ไอ้เหี้ย safety car หายไปเลย นี่จี
อยู่นู่น
ที อาร์อยู่ข้างหน้า จี ที อาร์ อยู่ข้างหน้า
เออ จี ที อาร์ เขายังเบาๆอยู่ รถเขาแรง
ฟังเสียงเครื่อง อือหือ โอ้โหเข้าเกียร์ โอ้ยโอ้ยมัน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 มาก ถึงว่าเราจะตามเขาช้าก็เถอะ เนี่ยมันมาก อืมเราก็จะ เข้าโค้ง
ฟังจากเสียงผมแล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย มาลองประสบการณ์นี้มากๆนะครับ ก็ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ไปคอมเมนต์ในกิจกรรมของ Idemitsu นะครับ ว่าน่าสนใจอยากมาลงแท็กอยากอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อ ในปีต่อๆไปปีหน้านี้นะครับ จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ร่วมเป็นพลังเสียงนะครับ ในการจัดกิจกรรมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่แล้วเข้าซ้าย ปึ๊บ
มือสั่นน่ะ สนุกมาก
ที่ทุกคนได้ยินเสียงเมื่อกี้นะครับ ก็คือกิจกรรม Hot Lap นะครับ ผมก็เสียดายมากที่ผมไม่ได้ไปนะครับ โอ้แย่มากเลย เดี๋ยวขอตัวแวะทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ข้าวนี้ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับ น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ แบบ จุกๆ อันนี้เป็นกิจกรรมสุด Exclusive เลยนะครับ ทาง Idemitsu พาเรามาดูการทำงานของทีมงาน เอฟ ไอ เอ นะครับ ในการตรวจสอบ ความถูกต้องและ การขับขี่ของเอ่อนักแข่งนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะว่าเขาดูแลในส่วนแบบไหนบ้างนะครับ แต่จะมีการลงโทษ มีการเอ่อปรับเวลาในส่วนต่างๆ นี่ก็คือทางตรงนี้เลยนะครับ จะดูแล อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Time Spotter นะครับ คือ เป็นในส่วนของการเช็คเวลาต่างๆนะครับ ที่นักแข่งขับเข้าเส้นชัย แล้วก็สามารถตรวจเช็คได้เวลาเข้าเส้นชัยนะครับ ว่าใครเข้าก่อนใครเข้าทีหลังนะครับ การทำงานตรงนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ แบบเป็นอะไรที่ Exclusive มากๆนะครับ เป็นการทำงานเดียวกันกับพวกการแข่งรถสองล้อด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นสำหรับของคนพากย์ไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ก็จะมีพี่จอห์นไรเดอร์ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าพี่เขาชื่ออะไรนะ ก็จะเป็นในส่วนที่ Exclusive อีกจุดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ และตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ Pit Walk นะครับ เราจะไปดูว่า ใน pit เนี่ยมีการทำงานแบบไหนบ้างนะครับ เราจะมาดูการทำงานของทีมช่างและนักแข่งนะครับ ว่าเขาเตรียมตัวและทำงานยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ Exclusive สุดๆเลยนะครับ ผมไม่เคยมีโอกาสเลยนะแม้กระทั่ง MotoGP หรือรายการแข่งรถสองล้อต่างๆเลยนะครับ ผมไม่เคยได้มาเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ Exclusive มากๆที่ Idemitsu ให้เราในวันนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมขอไม่พากย์อะไรแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนนั้นชมบรรยากาศต่างๆนะครับ แล้วก็อยากให้เสพบรรยากาศที่มันสนุกจริงๆนะครับ แบบนี้ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นจุดชั่งน้ำหนักรถนะครับ เพื่อเช็คว่ารถเนี่ยมีน้ำหนักถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากเลยนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเห็นเลยนะครับ ในการแข่งขันรถสี่ล้อแบบนี้นะครับ
จริง ไม่น่าใช่คนไทย
คาสุตะ คันสุตะไม่น่าใช่ ใช่ Honda ซี อาร์ แซด
ป๊าป๊าฉันอยากถ่ายกับปอร์เช่
อ๋อทีมนี้ไงที่อยู่โรงแรมเดียวกันกับเราอ่ะ
เยี่ยมเลยป๊าถ่ายแนวนอนแล้วใช่ปะ
มีปะ นี่เล็กซัส อันนี้ก็จะเป็นรถแข่งของทีม Idemitsu นะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ Exclusive มากๆ เราได้เห็นทั้งในส่วนของตัวรถและเครื่องยนต์นะครับ มีการปรับใหม่ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใน pit จะมีรถของ Ford Daytona เป็นหนึ่งในรถที่ใช้แข่งขันนะครับใน จี ที ซี นั่นเองนะครับ เป็นรถที่สนับสนุนโดยรายการของ Idemitsu นะครับ เป็นอะไรที่สวยและ Exclusive มากๆนะครับ ทั้งตัวถังรถแล้วก็บริเวณโดยรอบรถนะครับ เป็นอะไรที่แบบเห็นถึงความเป็น Aerodynamic มากๆเลยนะครับ โอ้โห
สุดๆนะครับ เป็นรถที่ ผมไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาเห็นเลยนะครับ เป็นรุ่น Ford Daytona การทำงานใน pit เราก็จะเห็นแบบว่ามีการบอกตำแหน่งเวลาของ กลุ่มเดียวกันในการแข่งนะครับ แล้วก็จะมีบอกทั้งในสนามว่าใครอยู่ในส่วนไหนของสนามบ้างนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เออเพิ่งเคยมาเห็นครั้งแรกนะครับ Exclusive มากๆ อันนี้ก็จะเป็นรถแข่งของ ทีม Idemitsu นะครับ ก็เราจะดูนะครับว่าในเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นเห็นเลยคือ เอ่อในส่วนตัวเครื่องเนี่ยเหมือนมีคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเทอร์โบหนึ่งตัวนะครับ ลูกใหญ่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเล่าถึงการทำงาน การเลือกใช้ยาง และการเลือกใช้โช้คในการ set up รถในช่วงซ้อมนะครับ เป็นอะไรที่ ผมต้องการฟังมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนเลยนะครับ อันนี้คือจาก ทีมนักแข่งโดยเฉพาะมา พูดถึงการทำงานให้ฟังนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
ทุกคนวันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมากครับ exclusive มาก เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ได้ลงสนามช้างนะ แต่ไม่ใช่สองล้อนั่นแต่เป็นสี่ล้อ เดี๋ยวนี้ผมพาไปดูรถดีกว่า ไปดูยางดีกว่านะครับ เราใส่ยางอะไรนะ นี่อันนี้อันนี้พูดตรงๆว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกนะ ไม่ได้สปอนเราเนาะ อันนี้เป็นยางติดรถมาเลย
ใช่
นะ อันนี้เป็นยางติดรถ
ยางเดิมเลยนะคะ
เป็นยางเดิม อ่า นี่ เป็นยางดันลอบนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไรนะ เดี๋ยวผม โอ้โห โอ้โห ดูเนื้อยาง ดูดิ <laughs>
เฮ้ยถามจริง
จริง
สนามช้างอะนะ
ใช่
จริงเหรอ
นี่อันนี้ยางเดิมนะทุกคน พูดตรงๆเลยว่ายางเดิมของดันลอบนะ ติดรถ เอ่อ โตโยต้า ยาริส แอคทีฟ นะครับ จะเห็นถึงความละลายมันเลยนะ ให้ดูว่า track เนี่ยมันร้อนแค่ไหน เนี่ยคือบอกได้เลยว่า track สนามช้างร้อนมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปร้านบุรีรัมย์กันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปพักทานข้าวแล้ว พอดีวันนี้ใช้ energy ค่อนข้างเยอะนะครับ ไปทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองของ
ของทริปนี้
ใช่
วันนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่สนามช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรที่ Exclusive อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็คือเราจะได้เดิน Grid Walk ด้วยนะครับ ได้เข้าไปดูรถแข่งจริงๆ ใกล้ๆ แบบชัดๆเลยนะครับ
เราซูมลงไปดู ทุกคนจะเห็น เห็นช่อง ram air ด้านหน้านะ เห็นไหม อันนี้ช่องด้านหน้าเนาะ
ไม่ไม่ไม่โฟกัส
ไม่เป็นไร
โฟกัสตะแกรง
อันนั้นคือช่องด้านหน้า แล้วทุกคนเห็นตรงระหว่างตรงกลางไหม นี่มันจะมีระหว่างตรงกลางเนี้ย ตัวเนี้ย จะเป็น oil cooler เป็นแนวนอน พอลมผ่านดูดเข้ามาจากข้างหน้า มันจะผ่าน oil cooler แล้วก็เป็น aerodynamic ออกมาตรงหน้ากระจก โคตรเจ๋ง เพิ่งเคยเห็นเลย เปิดประสบการณ์มากวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันกัน ไป
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปใน Grid Walk แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังผ่าน pit ของนักแข่งต่างๆนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ได้เห็นการทำงานแบบใกล้ชิดมากนะครับ ผมจะได้เห็นตอน MotoGP นะ แบบว่าบรรยากาศแบบนี้เลยไม่เคยลงมาสัมผัสเองสักครั้งนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ Exclusive มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Ford Daytona นะครับ เป็นหนึ่งในทีมแข่งของ Idemitsu เช่นเดียวกันนะครับ ของ Ford นั่นเองนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับ ผมชอบมากนะครับ มันเป็นแบบอะไรที่แบบดูแบบลู่ลมดีมากเลยนะทุกคน จริงๆจะมี Ford สองคันนะ อีก Ford อีกคันนึงเหมือนจะแบตหมดนะครับ ก็ต้องออกจาก pit นะครับ เป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะครับ ในการแข่งขันไม่มีอะไรแน่นอน และไม่มีอะไรที่ perfect ไปซะทุกอย่างนะครับ เป็นอะไรที่เราต้องลุ้นทุกการแข่งขันเลยนะครับ ว่ารถจะสมบูรณ์ไหม หรือว่ารถจะมีปัญหาในส่วนไหนบ้างนะครับ ต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดเลยนะครับ จุดนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นว่าเขาใช้ตู้แบบนี้ในการอบหมวกกันน็อกแล้วก็อบถุงมือนะครับ เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากสำหรับผมนั่นเอง เรามาชมการแข่งขันกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าขับได้นิ่งและเนียนมากๆนะครับ ขับม้วนเดียวจบที่หนึ่งเลยนะครับ บอกเลยว่าสุดๆนะครับ ขับได้นิ่งและเนียนจริงๆนะครับ คันอื่นนี่แบบตามตีเสมอแบบยากมากนะครับ ในส่วนตรงนี้
ดูที่รถ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนรถ production อะไรพวกนี้ครับแต่นั่นจะใช่ครับ Ford Daytona ครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันรุ่นนี้ แบบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามี Ford Daytona
รายการที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือ Super Pick Up นะครับ ต่างชาติค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับในไทย แล้วก็จะเป็นรายการต่อมาก็คือ จี ที เอ็ม จะแข่งกับ จี ที โฟร์ นะครับ ส่วน จี ที ซี เนี่ยจะแข่งแยกนะครับ ก็คือนะครับการแข่งขันจะเป็นในแนวของการจับเวลานะครับ ไม่ใช่การขับเป็นแลบแลบแลบต่างๆไปนะครับ จะเป็นการจับเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะสลับคนขับแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนยางทีหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่เออผมเพิ่งเคยเห็นการทำงานนี้มัน Exclusive มากๆเลยนะครับ ผมจะเคยดูแค่แบบไฮไลท์การแข่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะได้มาเห็นอย่างนี้จริงๆ คือมันแบบเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ต้องขอบคุณทาง Idemitsu อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ Exclusive มากๆ ของเด็กอายุ ยี่สิบสอง คนนี้นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจและก็สนุกมากๆนะครับ อยากให้ Idemitsu ทำกิจกรรมนี้ออกมาอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อหรือสองล้อนะครับ ขอ MotoGP ด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับ หรือว่า Asia Road Racing นะ เพราะว่าผมอยากให้วงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยเนี่ยบูมบูมขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตผมว่ามันจะส่งผลถึง รายการแข่งขันอย่าง เอฟ วัน แน่นอนนะครับ ก็ในครั้งนี้ต้องขอบคุณทาง Idemitsu อีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรสนุกๆอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ